เอกกี้ ซียู สวัสดีครับนะครับ คลิปนี้เราก็นะครับจะมา ขับไหว้พระนะครับ ลากลับบ้านเนาะพี่น้อง FC เนาะหลังจากที่เรานะครับ ทำภารกิจในการล้างห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พาทุกท่านนะครับ ไปรับชมนะครับนำบ่อโบราณนะพี่น้องเนาะนะครับ ก็เดินมาแล้วก็สะดุดกับข้อความนี้เนาะพี่น้องเนาะก็นะครับรู้สึกเลยนะครับก็ นะ ขออนุญาตนะชัดๆให้ FC ได้อ่านเนาะพี่น้องเนาะนะ อันนี้นะเอกกี้ ซียู นะครับก็จะเดิน นะเข้าไปภายในโบสถ์เนาะกราบพระนะครับ ก่อนกลับบ้านพี่น้องนะครับ ล่าเพื่อนอื่นบอกว่ากราบลาพี่น้อง นะครับเนาะพระอาทิตย์ ใกล้สิตกดินแล้วพี่น้องนะครับแรงแล้วแรงแล้วมืดแล้วนะครับนะ นู่นทางนู้นออกทางนี้ก็ได้นู่น
ก็เป็นวันที่มีความสุขเนาะ
ไปเดี๋ยวผม ขออนุญาต
เป็นไงคุณมีความสุขไหม
สบายใจ
สวดยอดเลย
มีสุดยอด
เข้าวัดเข้าวา
ขวัดขวา
มันก็
ทำบุญ
คือวัดวานคนเราจะไม่ค่อยคิดถึงหรอกถ้ามันไม่ทุกข์ใจจริงๆอ่ะ
นะครับ
ผมว่านะ
นะพี่น้อง
ผมเคยเจอครั้งหนึ่งแต่ก่อนนะ
ขออนุญาตนะครับ
ไม่ทุกข์ใจเรานี่เราสบายใจเราสบายใจก็เข้ามาเรายิ่งสบายใจใช่ไหมล่ะ
กราบพระก่อน ขออนุญาตกราบลาพระไปแล้วนะพี่น้องเนาะ นี่เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับนะ นี่ก็เป็นพื้นที่ภายในวัดนะพี่น้องนู่นนะครับ ทางออกอีกทางหนึ่งนะครับ ทางนู้นพระอาทิตย์ตกแล้วก็เมื่อกี้เราเข้ามาทางนี้นะครับ ทางที่ติดกับถนนดำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ทำแล้วรู้สึกดีนะพี่น้องมีความสุขนะครับนะ ทำแล้วก็รู้สึกดีมีความสุขนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของเราติดรถตลอดเวลาเราออกนอกบ้านนะครับ
เวลาเราออกไปไหนเราจะเอาติดรถตลอด
นี่กรรไกรตัดผมเนาะ ปั๊มลม
นี่นู่นใช่ไหมกรรไกรตัดผม
นี่ครับผม
มีหมดครบหมด
ขโมยตัวอย่างนะครับกรรไกรผมสว่าน
นะไม้กงไม้กวาด
เตรียมไว้ไปลุยตลอด
ถ้าหลังไหนมี
วันนี้เรามาทำความสะอาดห้องน้ำเราก็เอามาเผื่อไว้
เพื่อ
เผื่อว่าประตูห้องน้ำอันไหนปิดเปิดไม่ได้
คือเราไม่จำกัดเนาะว่าจะต้องทำเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ใช่
นะครับเราเจออะไรที่เป็นปัญหาและเราสามารถทำได้
คืออะไรเราทำได้เราก็เต็มที่นะครับผม
เราก็ทำเลย
แมนครับผม
ไปเราไปกราบลาพระ
ไป
อาจารย์มันจะหน่อยไป
ไปครับไป
ไปน้องผู้จัดการ
ไป กล้องพันหนึ่ง
นี่นะพี่น้อง FC แล้วก็เดินมาที่นะครับทางหน้ากุฏิเจ้าอาวาสเนาะ นะครับเพื่อกราบลาท่านนะครับกลับบ้านพี่น้องนู่นท่านอยู่นู่นในวัดนู่น
ไม่เน่าเลย
อยู่ในกุฏินู่น หรือพระเณร นะครับเพราะว่า
เน่าเลย
เพราะว่ากุฏิแต่ละหลังนี่จะอยู่ห่างไกลกันพี่น้องนะครับนะ
จอดจอด
กราบนิมนต์ครับผมผู้ผมจะเดินทางกลับแล้วครับ ครับ
เอามีเคราะห์นี่ฉันจะเอามีเคราะห์มีฉัน
ครับผมสาธุครับสาธุครับ
ในตัวพระองค์มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
ครับผมนะ
รักเก่ง
ครับผม
เออ
สาธุครับ ถ้ามีโอกาสก็จะแวะเวียนมาทำอีกครับผม
สาธุ
ครับผมขออนุญาตลากลับเลยด้วยครับผม
ครับผม ครับผม โอเคครับก็
ทุกท่าน ขออนุญาตลานะครับเจ้าวาดเนาะวัดผากุดแก้วเรากลับบ้านพี่น้อง นะครับ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับที่พวกเราทำแล้วก็ขออนุญาตนำพา FC นะครับมารับบุญรับกุศลนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับนะ ให้ท่านนะ
ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้สวัสดี
ได้บุญได้กุศลกับพวกเราไปด้วยนะครับนะพวกเราทำก็ตั้งใจให้ FC ได้ดูนั่นแหละครับผมเนาะแล้วก็ได้รับบุญรับกุศลไปพร้อมกันพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับเดินทางกลับไปก่อนนะครับพี่น้อง นี่ฮะพี่น้อง FC นะตอนนี้ผมก็นะครับเดินทาง กลับแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับพระ
อุ้ยประตูเพิ่นปิด
ธาตุนะธาตุเยอะเนาะ นะครับ
เปิดได้ป่ะนะ
วางไว้เต็มระเนระนาดเลยนะครับ
กลับแล้วมั้ง
วางไว้
ถึงกลับทางเดิมบ่
ขออภัยใช้คำว่าระเนระนาดนะไม่ถูกต้องพี่น้องเนาะ
ถ้าทางนู้นก็ปิดล่ะ
วินวิน
นะครับนะ
ไปดูก่อนว่าเพิ่น
ไม่เป็นไรนี่ไปดูก่อน ถ้าเปิดได้เราก็
เยอะเลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นที่
แล้วเราเปิดเราก็ปิดให้เพื่อนเอา
นะครับ เก็บกระดูกของบรรพบุรุษนะครับของหลายๆท่านนะครับที่นี่เนาะพี่น้องเนาะ
นู่นไงกระรอกเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
ไหนกระรอกนู่นนะ
เห็นกระรอกไหมเห็นไหม เห็นกระรอกมันสองตัวนะ
โอ้ไม่ทันเลย กระรอกเยอะเนาะ โอเคครับผม
นี่อีกตัวหนึ่งนะ เห็นไหม
ไหน เจาคือตาดีแท้
คุณไม่เห็นเลยเหรอ้ โอ้ย
ผมมองไม่เห็นกระรอกเลย
ล็อกเลย
นะ โอเคครับผมคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
ล็อกอ่ะ ฮ่าฮ่า ล็อกเลย ล็อกล็อกล็อกไป
ขอให้บุญกุศลถึง FC ทุกท่านด้วยนะครับฝากสวัสดีครับผม
เอาเลย